การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนแฝดห้าผู้ติดน้ำอัดลม มันมาถึงแล้วสิคะกับเทศกาลป่าช้าของเดือนสอบ แต่ถ้าวันไหนมีเวลาก็แวะไปช่องแยก Lovely Sakura Grow Up ด้วยนะคะ อายุไม่ถึง 13 ปีก็ไปได้ถ้าผู้ปกครองไม่ซีเรียส แฟนเพจ Facebook นี้เนี่ยทำให้พี่สามารถมีรายได้อีกทางหนึ่งได้นะคะ ทุกคนก็สามารถช่วยได้ด้วยการไปติดตามเป็นการ support ให้ครบ 5,000 คน แนวทั่วไปวันนี้เนี่ยมาจากคนนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะแนะนำตัวนะคะ แต่ขอบอกก่อนเลยว่าพวกเราเป็นฝาแฝด5 คนอ่ะอย่าสงสัยนะว่าตอนอยู่ในท้องแม่เนี่ยอยู่กันยังไง นั่นคือชื่อและนิสัยใจคอของเราทั้ง5คนค่ะ พี่หมีจ๊ะขอโคล่ากระป๋อง เอากระป๋องใหญ่เลยนะ เอามา5กระป๋อง โหย น้ำอัดลมเนี่ย มันคือสิ่งดีงามแห่งโลกใบนี้เลย ใช่แล้วล่ะค่ะ สิ่งที่พวกเราทั้ง5คนล้วนเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ติดน้ำอัดลมนั่นเอง พวกเราต่างก็ไม่รู้หรอกนะคะ ว่าติดกันขนาดไหน รู้แต่เพียงว่าต้องดื่มทุกเช้าก่อนจะเข้าคลาส พี่คะ ตู้กดน้ำกระป๋องเสียงั้นเหรอคะ
จ้า ยังใช้ไม่ได้นะ เดี๋ยวพักเที่ยงค่อยมากินกัน
และในวันนั้นเองที่พวกเรา5คนถึงกับสตันพร้อมกัน และได้คำตอบว่าเราติดน้ำอัดลมจริงหรือเปล่า อ้าวนี่แม่ห้าใบเถา พวกเธอลงแดงน้ำอัดลมหรือเปล่าเนี่ย เปล่าเพื่อน ไม่ได้ดื่มสักวันไม่เป็นไรหรอก
ยาดา ทำไมจะไม่ ล่ะ ตอนเนี้ยโนย่าอยากดื่มมาก โนย่าต้องได้ดื่มเดี๋ยวนี้อะ
หนวกหูน่ะยาย่าเองก็แทบแย่เหมือนกัน ต้องเอาอาหารเข้าไปให้มากที่สุด
หลังจากคาบที่2เป็นต้นมา พวกเราก็เริ่มเหงื่อแตกค่ะ แถมมือก็สั่นด้วย โมเมนต์นั้นเองที่พวกเราได้ตระหนักว่าเราต่างติดน้ำอัดลมแน่นอนแบบไม่ต้องสืบ คุณครูคะยายพวกนั้นลงแดง เพราะว่าเมื่อเช้าไม่ได้ดื่มน้ำอัดลมนะคะ
ตายจริง พาเพื่อนไปห้องพยาบาลกันเดี๋ยวนี้เลยจ้ะ
เข้าใจแล้วค่ะคุณครูพยาบาล ว่าแต่พวกหนูควรจะเลิกน้ำอัดลมยังไงเหรอคะ ไปเลิกที่ถ้ำกระบอกเหรอ ไม่ขนาดนั้นจ้า ให้ลดปริมาณลง ดื่มน้ำเปล่าให้มากขึ้น แล้วก็หันไปดื่มน้ำผลไม้แทน
โหยแบบนั้นโนย่าจะไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ กว่าจะเลิกได้ทรมานแท้ๆ นี่เธอกำลังคิดอย่างที่ฉันคิดหรือเปล่า ทายา
ว่ายังไงก็ว่าตามกันแหละยาดา แต่ว่าฉันไม่หักดิบนะ น่าจะไม่ไหว เอาล่ะ ลดปริมาณ น้ำอัดลมเนี่ยจากที่ดื่มคนละกระป๋อง ก็ดื่มกระป๋องเดียวด้วยกันนี่แหละ
ไม่มีปัญหาหรอก แต่ว่าก่อนกลับ แวะซื้อน้ำผลไม้ติดไปด้วยแล้วกันนะ รู้สึกว่ายังไม่มั่นใจน่ะ
ของมันแน่อยู่แล้ว ใครจะไปหักดิบได้ทันที เอาล่ะ ถึงจะรู้สึกเหมือนโดนแม่เหล็กดึงดูดจากตู้แช่น้ำอัดลม แต่เราต้องใจแข็งเข้าไว้
นั่นสิ พวกเราต้องทำได้ เราต้องเลิกติดน้ำอัดลมให้ได้ เดี๋ยวนี้เนี่ย เธอทั้ง5คนหันมาดื่มน้ำผักผลไม้ได้แทนแล้วสินะจ๊ะ เก่งมาก
ค่ะ คุณครู พวกหนูเข็ดแล้วนะคะ ยังมาย้อนนึกเลยนะคะ ว่าเมื่อก่อนดื่มเข้าไปได้ยังไง เช้ากลางวันเย็นขนาดนั้น
แต่เรื่องกินเก่งเนี่ย ยาย่ายังเหมือนเดิมนะคะครู
ส่วนทาย่าเนี่ยเทเข้าไปอีกใช่ไหมล่ะคะคุณครู ตอนนี้เลิกได้แบบ 100% แล้วค่ะ
ดีใจด้วยนะแฝดห้าที่พวกเธอไม่ติดน้ำอัดลมแล้ว
ก็อย่าไปติดอีกแล้วกันนะ วันนั้นอาการน่าเป็นห่วงมาก
ไม่แล้วล่ะ ดื่มน้อยๆ ก็อาจจะช่วยให้กระปรี้กระเปร่า แต่ดื่มมากๆก็เป็นโทษ มันมีทั้งน้ำตาล ไหนจะกัดกระเพาะอีก
<laughs> ก็นะ แต่อย่างน้อยนะถึงน้ำอัดลมจะกัดกระเพาะ แต่มันไม่เคยกัดเซาะถึงหัวใจ อีกอย่างอะนะ เลิกได้ก็ดีแล้ว เพราะกว่าจะได้เป็นหวานใจใคร เธอได้เป็นเบาหวานก่อนแน่
จะบอกว่าเมื่อก่อนสมัยเรียนเนี่ยดื่มน้ำอัดลมทุกเย็นเลยค่ะ แล้วก็ทำให้เราค่อนข้างจะเจ้าเนื้อนะ แต่พอไม่ค่อยได้ดื่มแล้วเนี่ยก็ทำให้หุ่นดีขึ้นค่ะ ดังนั้นใครที่ต้องการไดเอทต้องลดปริมาณลงนะ กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์จะเป็นการช่วยดันคลิปให้ขึ้นฟีดได้มากขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยค่ะ ส่วน FC ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไปก็ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเลยค่ะ